ครับเนี่ย โดเลย มันไม่เหมือนโดนัทแล้วเลยครับเนี่ย
โดนัทฉินซี อ่ะเอาเลย
กอก่อนเอาใหม่
เอาเลยเนี่ยเอาเลย
ครับ
เอาเลยเลยเอาเลยใส่
โอ้อันนี้คือเสื้อชูชีพครับเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อยครับสาธิตขั้นตอนการใส่ครับ
บอกด้วยนะ
ก็คือแย่แขนซ้ายเข้าไปก่อนครับแล้วตามด้วยแขนขวา
อ๋อนั่นแขนเหรอ
แล้วใส่เพื่ออะไรพี่แว่นครับเขาใส่ทำไมเขาเนี่ย
โอ้กี บขวา อ๋ออันนี้เหรอครับ ใส่เพื่อ
เวลางม
อะไรเขาเรียกอะไร
เวลางมเวลางมจะได้หาง่าย
เวลาตายแล้วศพจะได้หาง่าย
เอาเบี้ยวพายดิ
ไม่ไม่มี
ไม่ได้เลยเสีย เรือยะเรือพลาสติก ลำนู้นตกใจไม่ได้ฮะ คนไม่เคยนั่งเรือตกใจ ไปเลยนะ เราไม่รู้ไงไม่ทันระวัง เอามาซะแล้ว
น้อยใช้ตัดหญ้าไหม
แต่ดีแล้วที่พี่พงษ์นั่นไว้
บอก
กลางคืนแล้วนะขึ้นไป
พี่เอาเครื่องตัดหญ้าไปด้วยนะ
ทะเลาะกันจะไปหากับพี่เกียง แต่ว่า
อ๋ออันนี้คือแก่งบางระจันสองนะครับ
ภาคพี่ อ่า
แทงมาทางซ้ายครับนี่คือฝีพายอันดับหนึ่งครับสมหมายครับ <laughs> มั่วไปนู่น
มันมีอะไรดีเนี่ย
อ๋อที่นี่เหรอครับ
คาดว่า
จะมีผีเสื้อดีๆครับเขาเคยได้จากพัดขาวที่นี่ไปครับซึ่งเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้เลยครับเสียใจมาก
นะครับ ขอให้วันนี้โชคดีครับ
แซด ครับผม
สนใจก็ผมจะบอกให้ไปถ่ายไหมนะ
ได้ พี่นอนได้พี่นอนเลย ผมนอนกันประจำ
เฮ้ยผมกลัวเปื้อน
ถ่ายแล้วเนี่ย
คิดหน้ากันนี้
โอ้ที่หน้าซื้อ
จะเล่นงิ้วเหรอ ท่าเดินเท่มาก มันเปียกน้ำเนี่ยพี่ ดูแล้ว
ถ่ายคนถ่าย เป็นไงครับ
โอ้รู้สึกอึดอัดมากเลยครับท่านี้ทรมานมากครับแต่ต้องยอมครับ
ให้กัดใหม่ก็ได้นะ
เอามา
เอาแขนมา
เดี๋ยวพี่โดนไงไหนเปิดดิเปิดดิ
ดูดินี่
เปิดดูแผลนะ
อุ้ยเห็นขน
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เขียด
เดี๋ยวจ๋า ลูกค้ามาไกลนะจ๊ะ ขอแดดแรงๆขอแมง
ตาย เสือกเอาไปใส่ฟิลเตอร์เหอะ ไม่บอกเลย